พี่น้องเทศกาลกินปลาเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าหน้าฝนนี้ ปลาก็เยอะเนาะพี่น้อง กินปลาให้อร่อยก็ต้องปลาย่างนะพี่น้องจ๋าฮ้อนๆเนาะพี่น้องจ๋า ทำไฟก็ ใช้ไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องอย่าใช้ไฟแรง ปลาจะได้สุกอร่อยกันเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่งจ้าพี่น้องมีแต่แม่ไข่ทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะพี่น้อง กินปลาให้แซ่บกินหน้านี่เด้อปลามันหลายพี่น้อง ปลากำลังวางไข่เนาะพี่น้องจ๋า หน้าฝนมันจะวางไข่เด้อพี่น้อง แซ่บๆเนาะพี่น้องจ๋า ต้องมันดูกลับโอ้ยเกือบจะไหม้เลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าไฟแรง ใช้ไฟอ่อนกว่านี้หน่อยก็น่าจะดีอยู่นะครับผมไม่เป็นไรคอยพลิกคอยกลับกันเนาะพี่น้องจ๋า อู้ เอาคันหอมปลาหุยหุยก็แสดงว่าเป็นปลาของพ่อถาวรเด้อพ่อถาวรไปหาปลา พอได้กินกันดอกเนาะพี่น้องจ๋า